สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Book Chapter นะครับ ตอนที่ 20 นะครับ ผมอยากชวนคุยเรื่องการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Industrial Revolution นะครับ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินได้ฟังได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้มาบ้าง ไม่มากก็น้อยนะครับ สิ่งที่ผมอยากชวนคุยวันนี้ก็คือว่าการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะครับ ที่เกิดขึ้นในอังกฤษหรือสหราชอาณาจักรก่อน แล้วก็ขยายไปทั่วยุโรปอเมริกาจนถึงทั่วโลก มันส่งผลกระทบ ส่งผลสะเทือนต่อวิธีคิดวิธีทำงานของผู้คน แล้วหลายเรื่องก็ยังมีอิทธิพลมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ผมเสนออยู่ 3 เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรก การปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยทำให้เกิดการแบ่งแยกนะครับ โลกของการทำงานออกจากชีวิตส่วนตัวอย่างชัดเจนมากๆนะครับ ก่อนหน้านั้นอาจจะมีการแบ่งแยกอยู่บ้าง แต่ว่าอาจจะไม่ได้ชัดเจน แล้วก็ในสังคมเกษตรกรรมดั้งเดิมเนี่ย การผลิตจะอยู่ในครัวเรือนเป็นหลัก เพราะฉะนั้นที่ทำงานกับที่บ้านก็อยู่ที่เดียวกันนะครับ การทำงานกับชีวิตส่วนตัวชีวิตครอบครัวคือโลกใบเดียวกัน มันผสมผสานกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกันจนแยกจากกันได้ลำบากมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นในยุคอุตสาหกรรมเนี่ย เราตื่นเช้าแต่งตัวก็เดินทางไปโรงงานอุตสาหกรรมเพื่อทำงาน แล้วที่สำคัญมันมีระยะเวลาที่กำหนดด้วยนะครับว่าต้องทำงานกี่ชั่วโมง หลังจากนั้นคือเวลาส่วนตัวเวลาพักผ่อนนะครับ จริงๆก็มีขบวนการที่เรียกร้องสิทธิของแรงงานนะครับว่าเราจะทำงานวันละไม่เกิน 8 ชั่วโมง แล้วก็ทำงาน 5 วันต่อสัปดาห์ ที่เหลือจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะไปใช้ชีวิตส่วนตัวกับครอบครัวหรือทำกิจกรรมอย่างอื่นนะครับ ออสเตรเลียก็เป็นประเทศแรกๆในโลกที่ประสบความสำเร็จในการเรียกร้องเรื่องนี้นะครับ ทำงาน 8 ชั่วโมงต่อวันไม่เกิน 5 วันต่อสัปดาห์ ถ้านายจ้างจะใช้ให้ทำงานมากกว่านี้ก็ต้องจ่ายค่าตอบแทนพิเศษ ค่าล่วงเวลาหรือจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่ภาษาอังกฤษของอัตรานะครับ ค่าแรงค่าล่วงเวลาเนี่ย เขาจะใช้คำว่า penalty rate นะครับ เป็นศัพท์ที่บ่งบอกเลยว่า <laughs> ขบวนการแรงงานของออสเตรเลียนี่เข้มแข็งจริงๆ เพราะว่า penalty แปลว่าลงโทษ ลงโทษใครลงโทษนายจ้างที่ใช้ลูกจ้างทำงานเกินเวลามันก็ต้องจ่าย ค่าแรงในอัตราสูงนะครับบางอุตสาหกรรมนี่ค่าแรง เพิ่มขึ้นเป็น 100% ถ้าใช้ทำงานนอกเหนือจากเวลาปกตินะครับนี่คือเรื่องแรกนะการแบ่งแยก โลกของการทำงานกับโลกส่วนตัวออกจากกันอย่างชัดเจนนะครับในเชิงกายภาพก็แบ่งแยกด้วยนะสถานที่ทำงานกับที่บ้านก็ มี เส้นที่ขีดชัดเจนนะครับ เรื่องที่2ในกระบวนการผลิตของภาคอุตสาหกรรมนะครับ มัน เป็นไปไม่ได้เลยที่ แรงงานเพียง1คน จะสามารถผลิตสินค้าตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายพูดภาษาสมัยนี้ที่คนชอบพูดคือ เป็นไปไม่ได้ที่จะผลิตสินค้าตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำด้วยตัวคนเดียวตามลำพัง เพราะฉะนั้นกระบวนการผลิตสินค้าในอุตสาหกรรมที่มีความสลับซับซ้อนเพิ่มขึ้น มันจะมีการแบ่งงานกันทำครับ เราเรียกว่า division of labor และเมื่อแบ่งงานกันทำไปนานๆ เราทำงานที่ได้รับมอบหมายเป็นความรับผิดชอบของเรา ทำประจำซ้ำๆทุกวันทุกวัน มันจะเกิดทักษะเกิดความชำนาญความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน หรือ specialization ทั้งการแบ่งงานกันทำการมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน มันส่งผลต่อการจัดการศึกษา เราแบ่งแยกกันเป็นคณะเป็นสาขาวิชาเรียนกันแบบเจาะลึกนะครับจนจบออกมาเป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขาใดสาขาหนึ่งเป็นการเฉพาะแล้วก็สามารถตอบสนอง การทำงานของโลกอุตสาหกรรมได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ การแบ่งงานกันทำการ เป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน มันส่งผลต่อการจัดองค์กรทั้งภาครัฐและภาคเอกชน คือแต่ละองค์กรจะมีภารกิจของตัวเองชัดเจน ในระบบราชการมีการแบ่งเป็นกระทรวงทบวงกรม แต่ละกระทรวงแต่ละกรม มีภารกิจชัดเจนที่บัญญัติไว้ตามกฎหมาย ข้าราชการในแต่ละหน่วยมีหน้าที่ปฏิบัติตามที่ กฎหมายเขียนไว้จนกระทั่งมีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญนะครับ ที่สำคัญคือ เราเวลาทำงานในระบบแบบนี้เราก็จะไม่ไปก้าวก่ายแทรกแซงการทำงานของอีกฝ่ายหนึ่งอีกกรมหนึ่งอีกกระทรวงหนึ่ง เมื่อเวลาผ่านมาเรื่อยๆจนถึงยุคปัจจุบันซึ่งเป็นยุคดิจิทัลแล้วเนี่ยนะครับ ไอ้วิธีคิดแบบนี้ก็ถูกตั้งคำถามมากขึ้นเรื่อยๆว่า มันยังเหมาะสมกับโลกดิจิทัลที่ต้องการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานให้มีการประสานงานแลกเปลี่ยนข้อมูล พูดภาษา หรูๆในระบบราชการก็บอกว่าต้องการการบูรณาการ การทำงานร่วมกันเพื่อให้สามารถ ดูแลให้บริการประชาชนได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นปัญหานี้ ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในประเทศไทยนะครับเกิดขึ้นกับระบบราชการทั้งโลก เพราะว่ารากฐานของมันมาจากการแบ่งงานกันทำตามความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านของแต่ละหน่วยงานทั้งสิ้น เวลาผมมีโอกาสคุยกับข้าราชการเจ้าหน้าที่ของรัฐในต่างประเทศ เวลาพูดว่า ระบบราชการของประเทศยูมีปัญหาอะไรบ้างปัญหาเรื่องของการทำงานแบบแยกส่วน เป็นไซโลนะครับก็จะถูกหยิบยกขึ้นมาอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นแต่ละประเทศก็จะมี แนวทางการแก้ไขปัญหานี้ที่แตกต่างกัน ประเทศไทยเราก็พยายามเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการ ทำให้ กำแพงนะครับของแต่ละหน่วยงานเนี่ยมัน ทลายลงไปบ้างนะครับแต่ก็ ยังต้องใช้ความพยายามกันต่อไปนะครับเพื่อให้มันประสบความสำเร็จมากกว่านี้นี่คือเรื่องที่2นะครับการแบ่งงานกันทำ division of labor แล้วก็การสร้างความถนัดความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านหรือว่า specialization นะครับ เรื่องที่3เรื่องสุดท้ายนะครับ การทำงานการลงทุน เพื่อจะสร้างโรงงานผลิตสินค้าอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็คงทราบว่า ใช้เงินทุนสูง ต้องทุ่มเททรัพยากรมากมาย ใช้เวลากว่าที่จะได้ทุนคืนหรือว่าเริ่มเห็นดอกเห็นผลของการลงทุนนั้น ประเทศถ้าจะเปลี่ยนจากสังคมเกษตรเป็นสังคมอุตสาหกรรม ก็ต้องวางแผนในระยะยาวนะครับ ธุรกิจจะลงทุนสร้างโรงงานอุตสาหกรรม ก็ต้องวางแผนการทำธุรกิจ ต้องวางแผนอย่างละเอียดรอบคอบรัดกุม และต้องเป็นแผนระยะยาวด้วย นี่คือวิธีคิดพื้นฐาน ของการทำงานในโลกยุคอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นเราอย่าแปลกใจครับว่า ทำไมเราจะต้องมานั่งทำยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี แล้วไอ้ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีเนี่ยอยู่ในรัฐธรรมนูญด้วย ถ้าเราไปดูประวัติภูมิหลังวิธีคิดของ บุคลากรที่ผลักดัน ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี เราจะพบว่า ท่านเหล่านั้นนะครับ น่าจะส่วนใหญ่หรือเกือบทั้งหมดแหละ เติบโตมาในยุคเปลี่ยนผ่านประเทศไทยจากสังคมเกษตรเป็นสังคมอุตสาหกรรม แล้วก็คุ้นชินกับการวางแผนไม่ว่าจะเป็นแผนในระบบราชการหรือแผนการทำธุรกิจของภาคเอกชนมาโดยตลอด ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจอีกเช่นเดียวกัน ถ้าเราไปถามพวกท่านเหล่านั้นว่า ปัญหาของการพัฒนาประเทศไทยอยู่ตรงไหนบ้าง เรื่องหนึ่งที่จะถูกหยิบยกขึ้นมาคือ ประเทศไทยไม่มีแผนการพัฒนาประเทศในระยะยาว นี่คือ ผมวิเคราะห์ว่าเป็น วิธีคิด ที่อยู่เบื้องหลังการผลักดันเรื่องยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีในรัฐธรรมนูญปี 2560 ท่านจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับยุทธศาสตร์ฉบับนี้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ เป็นสิทธิโดยชอบ แต่ว่า เบื้องหลังวิธีคิดมันมาแบบนี้ ทีนี้แน่นอนวิธีคิดแบบนี้ก็ถูกตั้งคำถามเยอะว่า ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเนี่ย ไปนั่งวางแผนละเอียด ใช้เวลานาน แล้วก็ผูกมัดตัวเองในระยะยาวเนี่ยมันเหมาะสม กับสภาพแวดล้อมบริบทของโลกที่เทคโนโลยีก็เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมีความผันผวนไม่แน่นอนสูงเนี่ย หรือไม่อย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในแวดวงดิจิทัลนะครับโดยเฉพาะนักพัฒนาซอฟต์แวร์เป็นจุดเริ่มต้นเลยเนี่ยเขาก็เสนอวิธีการทำงาน หลายท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่า Agile นะครับ AGILE มันแปลภาษาไทยยากมากเลยนะ แต่ว่าผมแปลว่ามันเป็นการทำงานแบบรวดเร็วและยืดหยุ่นนะครับ คือแผนมีได้ เป็นกรอบเป็นทิศทางที่เราจะก้าวเดินไป แต่ว่าในรายละเอียดเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดของ Agile นะครับ ก็คือการ ลงมือปฏิบัติ เพราะเมื่อเราลงมือปฏิบัติเนี่ยเราจะเริ่มเห็นปัญหา และเราก็จะเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วว่าวิธีที่เราทำไปนั้นเนี่ยมันประสบความสำเร็จหรือล้มเหลว มันถูกต้องเหมาะสมมากน้อยเพียงใด ถ้าล้มเหลว เราก็ สรุปบทเรียนแล้วก็ไม่ทำอย่างนั้นอีกหาวิธีใหม่แต่ถ้ามันประสบความสำเร็จเราก็สรุปบทเรียนแล้วก็ขยายผล วิธีการนั้นหรือโครงการนั้นต่อไปเพราะฉะนั้น วิธีคิดวิธีทำงานก็มีการปะทะกันหรือมีวิวัฒนาการมีข้อเสนอใหม่ๆขึ้นมาอยู่เสมอนะครับ วิธีการทำงานในโลกอุตสาหกรรมที่ต้องเน้นการวางแผนโดยละเอียดรอบคอบรัดกุมระยะยาว กับการ ลงมือทำทันที แล้วก็เรียนรู้ความผิดพลาดหรือบทเรียนต่างๆทั้งสำเร็จและล้มเหลวไปเรื่อยๆแล้วก็ปรับปรุงตลอดเวลา ผู้นำที่ดีหรือว่าบุคคลที่จะประสบความสำเร็จในโลกยุคนี้นะครับ ผมคิดว่าก็คือคนหรือผู้นำที่สามารถผสมผสานวิธีคิด วิธีทำงานทั้งโลกอุตสาหกรรมและโลกดิจิทัลหรืออนาคตอาจจะเรียกโลกอย่าง อื่นก็ได้นะครับ ผสมผสานกันได้อย่างลงตัวแล้วก็เลือกหยิบมาใช้ใน บริบท ที่เหมาะสมบางโครงการบางเรื่องอาจจะยังต้องวางแผนระยะยาวแล้วกว่าจะเห็นผลมันก็อาจจะอีก5ปี10ปีข้างหน้า บางโครงการสามารถเริ่มต้นได้ความเสี่ยงต่ำ ความเสียหายที่จะเกิดขึ้นก็น้อยก็สามารถเริ่มต้นลงมือทำเรียนรู้ทั้งความสำเร็จและล้มเหลวรวมทั้งปรับตัว ให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่านี่คือ มรดกทางความคิด และวิธีทำงานที่ตกค้างตกทอดมาจากยุคอุตสาหกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแบ่งแยก การทำงานกับชีวิตส่วนตัวออกจากกันอย่างชัดเจนนะครับ การ แบ่งงานกันทำและการสร้างความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านรวมทั้งความจำเป็นที่ต้อง วางแผนการทำงานอย่างละเอียดรอบคอบรัดกุมและเป็นแผนระยะยาวนะครับนี่คือ สิ่งที่ผม ประมวลแล้วก็มีข้อสังเกตเกี่ยวกับ การปฏิวัติอุตสาหกรรมในแง่มุมที่มันเป็น นามธรรมมากๆเลยนะครับแล้วก็ ผมคิดว่าทุกท่านก็ยังคงสัมผัสกับ วิธีคิดวิธีทำงานแบบนี้ได้อยู่ในทุกๆวันที่พวกเราไปทำงานนะครับเพราะฉะนั้นก็ ขอให้ทุกท่านเลือกใช้วิธีคิดวิธีทำงานที่ ถูกต้องแล้วก็ผสมผสานกันออกมาได้อย่างลงตัวแล้วก็ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานนะครับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง BookAirTogether นะครับแล้วก็ท่านใดที่กดติดตามเรียบร้อยแล้วก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้สวัสดีครับ